วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่ใส่ไข่ ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ตามด้วยหอมที่เราตำไว้นะครับ เสร็จแล้ว คั่วไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยน้ำเล็กน้อย ใส่ซอสปรุงรส ตามด้วยผงนัว จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป คนไปอีกเล็กน้อย คนไป เริ่มเดือด ใส่ไข่ไก่ลงไป คนอีก คนอีกรอบ เติมน้ำอีกเล็กน้อย คนไปเรื่อยๆ รอจนเดือด
ไม่ใช่พระเจ้า
รอ รออีก ใส่มะขามเปียกลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเส้นหมี่ ใส่แบบไม่เกรงใจใคร จากนั้นคนไปเรื่อยๆ คนไปจนกว่าน้ำเริ่มแห้ง คนเข้าไป คนอีก คนไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำเริ่มแห้งแล้ว ตักใส่จาน นี่คือผัดหมี่ใส่ไข่ อร่อยแบบไม่เกรงใจใคร จากนั้นสวบ